กราบ นมัสการพระอาจารย์ทั้งสองรูปหลวงพ่อหลวงลุงนะคะก็เป็นเกียรติกับแต้วแล้วก็ J Capital แล้วก็น้องๆทุกคนเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มีโอกาสได้มาเรียนการฝึกจิตดูจิตนะคะกับหลวงพ่อหลวงลุงในวันนี้นะคะก็สำหรับคนที่อยู่กับพี่แต้วมานานอย่างพี่แตงฝ้ายหรือว่าพี่เวียนอย่างเงี้ยก็จะเห็นน่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ในช่วงที่ผ่านมาเพราะแต่ก่อนเนี่ยก็น่าจะร้อนพอกับเป้นะคะ ร้อนพอกับเป้เลยนะคะก็ ระยะหลังหลังจากที่ได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้ตอนเฉพาะช่วงหลังเนี่ยด้วยการดูจิตฝึกจิตกับพระอาจารย์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันทำให้ความแกว่งของอารมณ์เนี่ยมันไม่ได้เยอะสมัยก่อนเนี่ยอาจจะแบบปี๊ดปืดปี๊ดปืดอะไรประมาณนี้นะคะเคยมีตอนสมัยเด็กๆเพื่อนบอกว่าแค่ลงบันได3ขั้นอารมณ์ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเอาแค่ลงบันไดไม่เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือมันค่อนข้างจะเสถียรขึ้นโอเคมันก็มีบ้างแหละวูบขึ้นวูบลงมันเป็นเรื่องปกติเราคงไม่ได้แฟลตขนาดนี้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีความสุขมากเมื่อวานเต้าได้เจอเพื่อนเก่าค่ะอาจารย์รู้จักเขามา20ปีเป็นเพื่อนสิงคโปร์แล้วก็กินข้าวกันแล้วเราก็เล่าทุกๆครั้งที่เจอกันน่ะเราก็จะมีการอัปเดตว่าชีวิตเป็นยังไงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ปรากฏว่าพอเล่าให้เขาฟังไปเขาบอกว่าเมื่อวานคือเหนื่อยนะคะเขาบอกยูดูเหนื่อยนะ แต่แปลกคือยูดูดีกว่าเดิมคือหมายความว่า ดูผ่อนคลายอะแต่เหนื่อยอะเหนื่อยเห็นเลยว่ายูเหนื่อยแต่ว่ายูผ่อนคลายขึ้นกว่าเดิมนะไปทำอะไรมาเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาแต่ว่าเขาเป็นสิงคโปร์เขาก็ ไม่มีความเชื่อพอเต้าเล่าเรื่องออฟฟิศให้ฟังว่าน้องๆก็เขาบางทีน้องๆก็เห็นออฟฟิศเป็น playground ประมาณหนึ่ง <laughs> สนุกสนานในการมาออฟฟิศอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแล้วก็ทุกคนก็มุ่งมั่นในการทำงานอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้ไปสอนคนที่ออฟฟิศเขาหน่อยว่าทำยังไงอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ได้จะมาอวดว่าจะต้องไปสอนแต่สิ่งที่รู้สึกได้ก็คือเราอะพยายามพูดกับเขาว่าอยู่ไป expect อะไรกับเขาหรือเปล่าคือ reaction ที่เราส่งไปอะเราจะได้รับ reaction นั้นกลับมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามี reaction ที่ดีเราส่งไปในความหวังดีเราตั้งใจฟังตั้งใจที่จะส่งมอบทั้งความรู้ที่เรามีอย่างถูกต้องงานที่เราทำอย่างเต็มที่แล้วก็ความหวังดีให้กับลูกค้าให้กับ คู่ค้าต่างๆเนี่ยหรือกับคนอื่นอย่างพี่ไปกับน้องๆเนี่ยไม่เคยไม่มีความหวังไม่หวังดีอะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะพี่ก็คิดว่าน้องๆทุกคนก็รับรู้แล้วก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นความหวังดีทุกคนเนี่ยมันเป็นกระแสพระอาจารย์ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าจริงๆแล้วอะเรามันมีกระแสที่สื่อกันได้ ระหว่างเรากับคนอื่นโดยอัตโนมัติโดยที่บางทีเราไม่ได้ตั้งใจ จะสื่อขนาดนี้แต่ว่าแค่เราหน้ามุ่ยมากเดินเข้ามาในห้องสมมุติเป็นพี่แอมเดินเข้าไปในห้องแล้วก็แบบมุ่ยมากอารมณ์เสียมากปึงปังแค่นี้ทุกคนก็ อะไรมานี้คืออะไรคือมันสื่อถึงกันได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดคือฝึกตัวเราเองค่ะให้ตัวเราเองเนี่ยมีอย่างตอนนี้ทุกคนก็บอกพี่ว่าเรามี mindset ที่เป็นบวก vibe ขององค์กรเนี่ยเป็น positive มันเป็นบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเป็นบวกแล้วเราก็ต้องทำตัวเราเองให้เป็นขั้วบวกเยอะๆเราก็จะได้สื่อกระแสความหวังดีและความเป็นขั้วบวกอะไปยังคนอื่นด้วยรอบๆตัวทุกคนก็จะได้มีความสุขมากขึ้นมากขึ้นเหมือนอย่างที่พี่แพรบอกอะว่า พี่แพรกลับบ้านไปแม่ก็ถามทำไมวันนี้ดูแบบมีความสุขจังเลยไปทำอะไรมาก็จริงๆไปทำงานมานั่นแหละแต่ว่ามีความสุขเพราะว่าเราก็สื่อส่งความสุขให้ซึ่งกันและกันแล้วเราก็ไม่ใช่แค่เฉพาะคนในออฟฟิศเนาะมันต้องเป็นแบบคนในครอบครัวแล้วก็คนอื่นๆที่เรารู้จักแล้ววิธีการส่งเนี่ยก็คือเราต้องกลับมาดูข้างในของเรา
อืม อืม
ถ้าเราไม่กลับมาดูข้างในของเราเราจะไม่สามารถเป็นเหมือนกระแสส่งอะเหมือนลำโพงที่ส่งออกที่ดีได้เราก็ต้องกลับมาแล้วก็ฝึกลำโพงของเรากระแสเหมือนแบบวิทยุกระจายเสียงการกระจายเสียงที่ออกไปเนี่ยมันต้องเป็นบวกมันเป็น positive ดีต่อตัววิทยุนั่นเองแล้วก็ดีต่อคนที่ได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้สัมผัสถึงกระแสเหล่านั้นด้วยวิธีการก็ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นตอนนี้มันเหมือนกับพอเวลาระหว่างวันที่พี่
อืม
มีเวลาว่าง มันเหมือนมีงานให้ทำอ่ะอยู่แล้วก็คือการกลับมาดูจิต ของเราบางทีนั่งอยู่คนเดียวหรือบางทีนั่งอยู่เดินเดินไปอยู่ก็ไม่สนใจคนอื่นเราก็ยกขึ้นมาแล้วเราก็ลองแตะดูเป็นไงแล้วก็ดูแล้วก็เดินไปแล้วก็ระลึกถึงจิตการดูเนี่ยคือหมายความว่าให้ระลึก นึกถึง กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ระลึกไปนะคะมันจะทำให้ความคิดฟุ้งซ่านเนี่ยน้อยลงความคิดทุกข์ใจเรื่องเศร้าเรื่องอดีตเรื่องหรือว่าเรื่องอนาคตหวั่นใจไม่รู้จะยังไงเนี่ยมันจะหายไปเพราะว่าเราอยู่กับตัวเราคือการอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับตัวเราณขณะนี้อยู่กับปัจจุบันมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็สงบได้มากขึ้นคนรอบข้างเราก็แฮปปี้มากขึ้นเหมือนอย่างพี่เนี่ยก็เป็น living proof คือพิสูจน์ให้น้องๆเห็นอย่างพี่แอมอยู่กับพี่มานานพี่แอมอาจจะเห็นว่าวันนี้ของพี่แต้วอ่ะกับวันนี้เมื่อ8ปีที่แล้วอ่ะมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนนะคะพี่ก็ชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้เนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะ ได้มีเวอร์ชันที่เป็น best version of you อ่ะณจุดนั้นๆที่เกิดขึ้นแต่เราจะต้องทำตัวเราเนี่ยให้มีกระแสบวกพลังบวกก่อนนะคะก็ไม่ยากไม่เย็นนะคะพระอาจารย์สอนแล้วก็คือดูจิตค่ะขออภัยพูดยาวนานมาก
ไม่ยาวดีมากเลย
อันนี้เป็นพูดกับน้องๆไงพระอาจารย์ก็เลยพูดยาวธรรมดาพูดที่สีฟ้าอาจจะสั้นๆหน่อยนะคะอันนี้ก็น้องๆเป็น
ดีเลย
Family เราก็พูดยาวหน่อยค่ะ
ต้องยาวอีกนิดนึงก็ดีนะเพราะว่าจะได้
ต้อง ฟังหลากหลาย
ฟังหลากหลายได้ค่ะ
เพราะว่า จริงๆเรานึกว่าเอ๊ะมาพูดให้แค่เราฟังเหรอไม่ใช่คนทางบ้านเขาก็ฟัง ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะ
ชัดเจนมากเลยค่ะ
ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าอย่างองค์กรเต้าเนี่ยค่ะคือเต้าเนี่ยน้องๆที่อายุมากที่สุดเนี่ยก็ประมาณ 34-35 อันเนี้ย
อย่างนี้มาสมัครนี่พี่แต้วไม่รับเลย
วันพรุ่งนี้ก็จะ 56
56
วันพรุ่งนี้อ่ะ56ค่ะพระอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ห่างจากน้องๆ20กว่าปีอยู่แล้วแต่เป็นคนที่ เนื่องจากว่า เราไม่ได้เฮ้ยเธอเจนนี้ฉันเจนไม่ใช่ค่ะไม่มีความจำเป็น
อืม
เราทุกคนล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นมาถ้าเป็นหลักทางพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์บอกเนี่ยมันก็คือขันธ์ห้าดินน้ำไฟลมประกอบขึ้นมาเป็นกายนะคะอันนี้พิสูจน์ได้ชัดเจนมากยิ่งตอนจะตายเนี่ยยิ่งเห็นชัดดินน้ำไฟลมเห็นชัดมากนะคะแล้วก็มีธาตุรู้นะคะรวมเข้ามาอยู่ในตัวเราก็คือตัวจิตนั่นเองนะคะรวมกันเป็นเราตอนนี้แต่วันหนึ่งอ่ะเราจะดับสลายไปเมื่อวานเต้าก็ได้คุยกับ เพื่อนสิงคโปร์ค่ะเขาก็งงมากเพราะเต้าพูดบอกว่า we can die anytime นะคะ and I don't think that I will live just like for long คือแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ย you ทำไม pessimistic แบบ don't be so pessimistic คือหมายความว่ามองโลกในแง่ร้ายถ้าบอกเปล่าเปล่าเปล่า it's not pessimistic for me it's realistic
อืม
มันเป็นเรื่องปกติมากๆที่เราอ่ะจะตายได้ แล้วก็อายุแค่ไหนก็ตายได้มันเป็นเรื่องปกติแต่วันที่เราได้ทำการแต่เราต้องมั่นใจว่าเราไม่ทิ้งภาระให้กับคนอื่นแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราได้ฝึกไปเรื่อยๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าไอ้ความตายที่แต่สมัยก่อนเราจะโอ้โหมันเป็นเรื่องน่ากลัวมากมันไม่ได้มีอะไร โอเคเราอาจจะกลัวแหละแต่ว่ามันไม่ได้มันความกลัวมันลดลงไปมากรู้สึกมันก็เป็นเรื่องปกติที่เดี๋ยวมันก็แตกไปมันเป็นเรื่องปกติใครๆเขาก็แตกกันทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เดี๋ยวมันก็แตกไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปยึดอะไรมันมาก
อืม
เดี๋ยวมันก็หายไปความโกรธมันก็หายไปคำชมชมมาแล้วมันก็พี่อย่างที่เคยบอกกับน้องๆคำชมเหมือนสัตว์เหมือนลมเย็นมันเย็นวูบมาแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคำด่าก็เหมือนลมร้อนอ่ะเข้ามาปุ๊บเราก็รู้สึกไม่สบายใจเราก็ไม่ได้อยากได้ยินแต่ก็ควรดูนิดนึงว่าทำไมเขาด่าเรานะนิดนึงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเห็นไหมล่ะมันไม่มีอะไรแบบยืนยังยั้งยืนยงไม่มีหรอกนะคะก็อยากจะบอกน้องๆว่าก็ให้โฟกัสอยู่กับจิตแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน น้องๆเคยสังเกตไหมว่าน้องๆเข้าประชุมกับพี่อ่ะ ทำไมเรื่องที่ พี่เข้าประชุมอ่ะพี่ไม่ได้จดนะแต่เรื่องที่ลูกค้าพูดเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วอ่ะพอย้อนกลับมาแล้วอ่ะพี่แต้วกลับกลายเป็นคนที่อธิบายดีลนั้นได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นลูกค้ารายนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำไมถึงได้ทำอย่างนี้อย่างนี้โดยไม่ได้จด
อืม
พี่ไม่ได้บอกว่าพี่เก่งแต่มันฝึกกันได้โดยการที่เราอะโฟกัสมาในสิ่งที่เราตั้งใจแล้วเราก็โฟกัสมาโฟกัสในจิตแล้วก็การได้ยิน แล้วก็รับรู้ว่าเอ้ยเขาสื่ออะไรมาวันนั้นน่ะมันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นต่อปุ๊บเดียวพี่จะพรึบออกได้เลยว่าเหตุการณ์คืออะไรซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนในอาชีพเรามากห้ามลืม
อืม
ห้ามลืมเขาเคยใครเคยพูดอะไรไว้มันเป็นยังไงโอเคจดได้อัดเทปได้แต่ว่าดีที่สุดคือจำแล้วก็อย่าลืมนะคะแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้มีความทรงจำระยะยาวอะไรมากแต่ว่าระยะสั้นๆที่ต้องใช้งานเนี่ย มันจะจำได้อันนี้ก็เป็น living proof อีกอันนึงนะคะที่น้องๆอาจจะได้เห็นก็เพราะว่าเราก็ฝึกเรื่อยๆฝึกดูจิตเรื่อยๆแล้วก็การฝึกดูจิตของพระอาจารย์น่ะไม่ได้ยาก ไม่ได้คือต้องขยันอะต้องขยัน
อืม
มันไม่มีเส้นทางลัดตัดตรงอะไรที่จะทำให้เราเก่งขึ้นมาได้โดยเราไม่ปฏิบัติเนาะ มันไม่มีนะให้เราจริงๆมันมีทฤษฎีเมื่อวานเพิ่งเรียนโคชชิ่งเขาบอกทฤษฎี10 20 70 10เนี่ยมันคือการที่เราเข้าโรงเรียนถ้าเราจะเก่งอยากจะเก่งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยทฤษฎี10 20 70รวมกันเป็น100 10เนี่ยคือการอ่านแล้วก็เข้าโรงเรียนแต่ได้แค่นั้น20คือการแบบว่าสังเกตดูวิจัย แต่อีก70ที่เหลือให้ทายคืออะไรคะ
ครับ
ปฏิบัติคือถ้าไม่มีการปฏิบัติเหมือนเราจะขับรถอย่างเงี้ยเราเข้าโรงเรียนขับรถเขาก็บอกเราเรื่องทฤษฎีใช่ไหมมันคือ10ใช่ไหมคะโอ๊ยลองสังเกตมีโค้ชครูสอนขับรถมาสอนอยู่กับเรามันคือ20แต่ที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เคยขับแบบสโนไวท์ออกสนามเลยไม่เคยได้ขับรถเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเก่งขับรถจริงป่ะมันคือทฤษฎี10 20 70เพราะฉะนั้นในวันนี้และตั้งแต่ตลอดชีวิตจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าเธออยู่ที่ไหนก็ตามถ้าอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะเป็น best version of you แล้วไม่ทำ10 20 70มัวแต่กลับข้างว่าเฮ้ยปฏิบัติแค่10พอ เดี๋ยวเรา พี่แอม พี่แอมพี่แอม20แล้วก็ที่เหลืออีก70อ่านอย่างเดียวไม่ทำเลยชาตินี้มันก็ไม่เก่งหรอกมันเป็นไปไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นให้จำทฤษฎี10 20 70ไว้นะคะโอเคขอบพระคุณค่ะขออภัยค่ะคุณ
โอ้ อนุโมทนาค่ะพี่แต้วโชคดีจังเลยได้ฟังไปพร้อมกับน้องๆด้วย
ตอบ
สุดยอดเลย
ฟังลูกชายต้องมั้งค่ะ
เอาฟังลูกชาย
ใช่
ลูกชายเป็นไงคะ
มือขอใหม่
โอเคก็ จริงๆ ก็เคยปฏิบัติ ในอีกรูปแบบหนึ่งละกันก็คือพี่แต้วก็ได้แนะนำให้ลองฟังคลิป YouTube ฟังอะไรก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะ เรื่องการปฏิบัติธรรมเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องไม่ได้ไกลตัวแล้วก็ไม่ได้ specific ด้านศาสนาขนาดนั้นนะครับคือมันเป็น วิธีการทำ เหมือนกับว่าดูแลใจเราให้ ไม่ไปเขาเรียกอะไรยึดติดกับอะไรมากเกินไปมีใจเป็นกลาง อะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ถ้าเรามีใจเป็นกลาง เราความคิดเนี่ยบางทีมันไม่ใช่ของเรา นะครับที่มันขึ้นมา ถ้าเราไปยึดว่าทุกความคิดเป็นของเราอ่ะเราก็จะไปอยู่กับมันจมไปกับมันนะครับ ซึ่งถ้าเรามีใจเป็นกลางเอาตัวออกมารู้ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ความคิดเราเป็นความคิดที่ขึ้นมาเองหรืออะไรต่างๆเราก็จะสามารถ เขาเรียกอะไร รู้ได้ว่าหยุดความคิดนั้นได้ว่าอันเนี้ยมันขึ้นมาของมันเองนะครับแล้วเราก็จะรู้สึกสำหรับผมทำค่อยๆพยายามทำเรื่อยๆนะครับ ก็รู้สึกว่าเราสบายตัวขึ้นสบายใจขึ้นนะครับก็จริงๆอันเนี้ยก็ ทุกท่านก็ลองปฏิบัติดูนะครับจริงๆผมรู้สึก
เดี๋ยวขอเสริมป๊อปนิดนึง
ครับ
คือ วิธีการของพระอาจารย์เนี่ยวิธีการของพระอาจารย์เนี่ยไม่ได้เป็นว่าต้องเป็นศาสนาอะไรนับถือความเชื่ออะไรไม่เกี่ยวเลยนะคะเป็นวิธีการที่เรากลับมาดูจิตซึ่งทุกคนเนี่ยมันมีแต่ว่าเราไม่เคยรู้ว่ามันมี หรืออาจจะรู้บ้างว่าโอ้จิตตกอย่างเงี้ยนะคะใจฟูจิตตกอาจจะรู้แค่นั้นแต่ว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วว่าเราสามารถจะอยู่กับเขาแล้วเขาจริงๆเขาก็อยู่กับเราอะเนาะแต่เราสามารถจะเห็นเขาได้นะคะจะรับรู้ได้แล้วก็ฝึกก็ได้ด้วยนะให้มันมีความสุขเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องแบบ สวดมนต์9จบ108จบไม่ใช่นะคะไม่ได้บอกว่าจะต้องเดินจงกรมช้าๆไปเรื่อยๆก็ไม่ใช่อีกนะคะเราสามารถจะใช้วิธีของพระอาจารย์โดยการระลึกอยู่ได้ในปัจจุบันแม้กระทั่งตอนนี้ที่พี่ฝ้ายน้องนายนั่งฟังอาเต้าอยู่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระลึกตรงนี้ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ก็หูก็ฟังอยู่ก็เห็นอยู่นะคะรับรู้อยู่แต่ว่าเราก็มีระลึกของเราไปได้เรื่อยๆนะคะมันจะทำให้เกิดความยากในการที่เราอ่ะจะใจฟุ้งซ่านอ่ะ มันไม่รู้เอาตรงไหนไปฟุ้งซ่านอ่ะมันไม่รู้เอาตรงไหนไปนั่งทุกข์กับอดีตอ่ะมันไม่มีไงเพราะว่าเรามีงานทำจิตเรามีงานทำอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็ดูแล้วเราก็ฟังไปเรื่อยๆอันนี้ขออนุญาตขโมยลง <laughs> ทุกคนยกมือขึ้น ยกมือขึ้นมือเดียวนี่แหละมือขึ้นมือเดียวเอาแบบทำแบบนี้เอาลองแตะอย่างนี้ดิ อ่ะแตะอย่างนี้ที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 เลยทีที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 เลยอ้าวคิด พยายามคิดเลยค่ะ คิดค่ะเรื่องอะไรก็ได้ค่ะคิดค่ะ รู้สึกไปด้วยนะคะแล้วคิดค่ะคิดค่ะคิดค่ะอ่ะพี่เอ๊ะแตะเลยค่ะ ลองคิดดูพยายามคิดออกไหม ไม่ออก เห็นป่ะมันคิดไม่ออกเอาตั้งใจคิดสิคะคิดค่ะ แต่ต้องรู้สึกไปด้วยนะรู้สึกนิ้วเราไปด้วยนะ คิดออกไหม พยายามคิดสิคะ เอาแล้วแต่ก่อนฟุ้งซ่านอะไรอ่ะ แต่ก่อนฟุ้งซ่านไปไหนอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าตอนที่เราทำอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกอ่ะมันอยู่กับตอนนี้ไง มันอยู่กับ now มันเป็นแบบว่า power of now อยู่กับปัจจุบันตอนนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดแต้วอธิบายผิดอย่างไรก็เรียนเชิญ กราบนมัสการหลวงพ่อหลวงลุงด้วยนะเจ้าค่ะก็วันนี้ประมาณนี้ค่ะ
อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ
วัฒนาค่ะ พอดีพี่แต้วพูดเรื่อง อุ๊ยหนูชอบมากเลยอ่ะเหมือนแบบว่าหางานให้จิตทำ เพราะว่าเหมือนแบบพอเรามาดูจิตเรื่อยๆหางานให้เขาทำไม่งั้นเขาก็ฟุ้งซ่านอยู่กับความคิดก็ไปหางานหาเรื่องใส่ตัวเองกลายเป็นการหาเรื่องใส่ตัวที่อยู่กับความคิดแล้วก็พอพี่แต้วบอกว่ามันเหมือนแบบ มันต้องลงมือปฏิบัติมันเป็นวิชาพอดีพี่เกดเป็นเจ้าของคำพูดว่าการฝึกจิตเหมือนกับวิชาชีวิตเดี๋ยวขอเรียนเชิญพี่เกดหน่อยนะคะ
ที่มีวันนี้ได้เนี่ยต้องบอกตามตรงอันเนี้ย เด็กๆคะขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.นิถารัชชัยบูรณ์นันทควานะคะ CEO ของสีฟ้าค่ะนะคะร้านประจำของเรานะคะ ก็คืออันนี้เป็น upline อันนี้ downline
ดาวไลน์
นะคะก็คือเป็น downline ที่ดีใจมากที่เจอ upline ในวันนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือ พี่เกดเนี่ยไปพูดที่ Leadership Act ที่อาต้าไปเรียนแล้วก็เป็น CEO ที่เล่าให้ฟังว่าเราคิดว่าเรา generation แค่นี้หลากหลายใช่ไหมไม่ของพี่เกดเนี่ย20-80 ใครจะสามารถ manage คน4 generation ได้วะอันนี้ข้อที่1เนาะแล้วก็วันนั้นเนี่ยพี่เกดไปพูดในเรื่องของ empathy leader เป็น leader ที่ใช้ใจ empathy ในการบริหารงานทำได้อย่างไรนะคะประทับใจมากวันนั้นนะคะแล้วก็ต่อมาพี่ก็เลยพอตอนจบ session พี่ยกมือถาม พี่เกดแล้วมีประโยคนึงพี่เกดพูดบอกว่าเวลาที่คนสื่อสารอะไรบางอย่างมาพี่ขนลุกอยู่มีเวลาที่คนสื่อสารอะไรบางอย่างมาสมมุติว่าเป็นลูกค้าเดินมาบ่น เนี่ย พี่เกดสามารถแยกออกมาเป็น2เส้น คือเส้นเนื้อหาว่าเธอพูดอะไรกับเส้นอารมณ์ของคุณลูกค้าคนนั้นน่ะว่ามันยังไงนะคะพี่เกดไม่เอาใจไปก่อเกี่ยวกับเส้นอารมณ์พี่เกดจะรับฟังเฉพาะเส้นเนื้อหา แล้วตอบเฉพาะเส้นเนื้อหาเท่านั้นในการประชุมพี่เกดก็ทำเช่นกัน Amazing มากเกิดมา56ปีไม่เคยทำได้เลย Amazing มากก็เลยยกมือถามว่าพี่เกดคุณเกดคุณเกดทำยังไงคะ อ๋อเกดใช้การฝึกจิตค่ะการดูจิตค่ะแล้วเกดก็ให้พนักงานของเกดเนี่ยดูจิตกันด้วยกันนะคะไอ้เราก็แล้วดูจิตยังไงคะสอนได้ไหมคะสอนบนเวทีเลย นะคะสอนบนเวทีเลยแต่ไม่ยังไม่อินลงมาข้างล่างขอให้สอนต่อ สอนไปสอนมาเกดบอกว่าพี่แต้วว่างไหมไปสีฟ้าธนิยะวันอาทิตย์ เอางี้ดีกว่า ไปเจอพระอาจารย์ดีกว่านะคะ ก็รบกวนเรียนเชิญน้องเกดเลยค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณน้องเกดมากๆที่มาเยี่ยมเยียนพี่เกดมีงานอยู่แต่ว่าตั้งใจแวะมาเยี่ยมเยียนพวกเราจริงๆนะคะค่ะ
ขอบคุณพี่แต้วมากค่ะกับนมัสการพระอาจารย์ค่ะ พี่แต้วเป็นไอดอลเกดเลยนะคะ ที่แบบว่าประทับใจมากที่สอนไปแล้วแบบโหพี่แต้วอิน คิดในใจโหพี่แต้วอินได้ขนาดนี้ต้องมาเจอพระอาจารย์แล้วค่ะไม่เจอไม่ได้ละอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า คือจริงๆแล้วการฝึกจิตอะค่ะหรือการดูจิตอะ เป็นวิชาชีวิตนะคะ จริงๆแล้วทุกๆชีวิตควรจะรู้ เราเป็นพุทธศาสนาแต่เราไม่รู้ว่าปฏิบัติธรรมคืออะไร อันนี้ต้องกลับไปถามตัวเองนะว่าที่เราเป็นพระพุทธศาสนาแล้วเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้ ทีนี้การปฏิบัติธรรมมันมีหลายวิธี แต่วิธีดูจิตเนี่ยเป็นวิธีที่ สามารถเหมือนเราเอาตัวเข้า BTS แล้วรถมันก็วิ่งเลยอะอยู่ที่ว่าเราอะจะเอาตัวเราอะเข้าไปใน BTS หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย BTS คือจิตเรา ถ้าเรากลับมาที่จิตหรือเราขึ้น BTS รถมันก็จะวิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราหมั่นขึ้น BTS รถมันก็จะวิ่งไปได้ไกลขึ้นไกลขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยการที่กลับมาดูจิตอะค่ะคือกลับมาพิจารณาตัวเราเองว่าตัวเราเองอะเป็นยังไง มันเป็นเหมือนการเล่นเกมอะค่ะว่าเราอะกลับมาดูตัวเราว่าเราอะเป็นยังไง อารมณ์เราเป็นยังไง เรารู้สึกชอบไม่ชอบ เรารู้ทันตัวเราไหม แต่ส่วนใหญ่แล้วอะมันจะเป็นกลมๆ คือมันอะพุ่งออกไปเลยถูกป่ะคะ คือมันพุ่งออกไปเลยโดยที่เราอะไม่สามารถกลับมาที่ตัวเราทันได้ว่าเราอะกำลังจะพุ่ง ไอ้กำลังจะพุ่งไปเนี่ยก็เรื่องหนึ่งนะ แต่ไอ้พุ่งไปแล้วแยกกันเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนึกออกป่ะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรากลับมาตัวเราอะเราจะเห็นตัวเราชัดเจนมากขึ้น เราจะเห็นละเอียดมากขึ้น เราจะเข้าใจตัวเราเองมากขึ้นว่าเรามีความรู้สึกตอนนี้ณ จุดตรงนี้ เรามีความรู้สึกตอนนี้ณจุดตรงนี้ เรามีความรู้สึกณตรงนี้ ความรู้สึกนั้นคืออะไร เช่นชอบไม่ชอบดีใจเสียใจ อารมณ์ฉันโมโหลูกค้าหรืออะไรพวกนี้ค่ะ อันนั้นนะคะมันเป็นปลายทางไปแล้ว เพราะฉะนั้นต้นทางคือที่อยู่ที่เราเลยอะค่ะ ถ้าเรากลับมาได้เร็วอะก็คือกลับมาเร็ว วิธีที่จะกลับมาเร็วที่สุดคือสูดลมหายใจแล้วก็กลับมาที่จิตแค่นั้นเลยอะค่ะ ไม่ได้มีอะไร ทีนี้ถ้าอย่างที่พี่ต้าบอกค่ะ เกก็จะใช้กับการปฏิบัติธรรมในการทำงานเยอะ ใช้จิตทำงาน ก็คือว่าลูกค้าพูดไปเถอะค่ะ เราก็จะดูจิตไปแล้วเสียงมันก็จะเข้ามา แต่เสียงนั้นน่ะ มันจะแยกกันระหว่างอารมณ์กับเนื้อหา แล้วเนื้อหาเราก็จะเก็บแต่เนื้อหามาว่าคุณพูดแบบนี้ แล้วเราก็จะตอบคุณไปแบบนั้น เหมือนกันค่ะ เพื่อนร่วมงานหรืออะไรพวกนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ทุกคนสามารถพูดได้ แต่เราเป็นมนุษย์ที่สามารถเลือกได้ว่าเราอยากฟังอะไร เราอยากเก็บอะไร เราไม่อยากได้อะไร เพราะฉะนั้นน่ะการดูจิตอะค่ะจะเป็นเหมือนกรอบอะค่ะ แล้วมีประตูหน้าบ้าน แล้วเราพิจารณาเราว่า กรอบตรงนี้เราจะเปิดให้เขาเข้าไหม ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ เกดจัดปฏิบัติธรรมเยอะนะคะแล้วก็จัดให้ลูกน้อง จัดให้ที่ออฟฟิศทุกเดือนนะคะเข้าซูมก็เรียนเชิญนะคะเข้าได้เลยกดเข้าไปได้เลยนะคะทุกวันพุธที่3ใช่ปะทุกวันพุธที่3ของเดือนนะคะแล้วก็กดเข้าไปได้เลยแล้วก็ฟังได้เลยไม่ติดอะไรเลยนะคะเรียนเชิญได้เลยออฟฟิศพี่แต้วก็คือเราตั้งซูมกันอยู่แล้วค่ะก็จะมีออฟฟิศเกตเข้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ เป็นวิชาที่บางครั้งอ่ะเกดจะบอกว่า ทำไปก่อนนะคะอย่าให้มีเรื่องเดือดร้อนมาแล้วจะค่อยทำถ้าเรามีเรื่องเดือดร้อนมาแล้วทำอ่ะมันจะยากมากเช่นสมมติว่าเราเจ็บหนักเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะเจ็บหนักเมื่อไหร่อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับใครนะคะยุ่งกับตัวเราเราเจ็บหนักเราตอบไม่ได้เลยว่าเราจะเจ็บหนักเมื่อไหร่เราจะต้องสมมติว่าเราต้องไปนอนโรงพยาบาลเราก็จะตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกจิตไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่า เราจะมีอารมณ์ที่เราจะยอมรับความจริงมากขึ้นเราจะอยู่กับความจริงได้มากขึ้นว่ามันก็เป็นอย่างเงี้ยเราก็รักษาไปเพราะฉะนั้นการฝึกจิตหรือการดูจิตอะค่ะกลับมาทำก่อนที่เรื่องราวทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นและบางครั้งเรื่องราวมันก็จะค่อยๆผ่อนไปโดยที่เราอะไม่ทราบมันก็อาจจะหายไปด้วยตัวของมันเองอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะขอบพระคุณพี่เกดมากค่ะวันนี้พวกเราโชคดีมากนะคะ
ค่ะ
ก็ที่ได้ยินพี่เกดเล่าให้เราฟังในวันนี้นะคะก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะแล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นนักวิเคราะห์เนาะ เราเป็นคนฉลาดเราเชื่อว่าเราเป็นคนฉลาด เราเป็นนักวิเคราะห์เราเป็นมนุษย์เอ๊ะเราต้องสงสัยเพราะพี่เต้าสอนมาว่าเวลาเข้าทำ due diligence หรืองานอะไรเราต้องสงสัยเราเป็นมนุษย์เอ๊ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราแต่ว่าสำหรับเรื่องของการเรียนรู้เรื่องธรรมชาติวันนี้เราพูดกันเรื่องสัจธรรมสัจธรรมคือธรรมชาติอันเป็นสัจจะมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติแล้วมันมีอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้วเนี่ยหยุดความสงสัยไว้ก่อนโชว์ขอบอกว่าปฏิบัติก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะคลายความสงสัยได้เองแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาความสงสัยมาตั้งกำแพงว่าไม่ได้นะฉันต้องเข้าใจแต่เนี้ยชาตินี้ก็ไม่ผ่านหรอกเพราะว่ามันไม่สามารถจะอธิบายเป็นคำพูดได้เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังทำในวันนี้มันต้องเรียนรู้ได้และเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเองเหมือนถ้าเกิดว่าพี่บอกว่าป๊อปถ้าป๊อปยื่นมือมานะแล้วเดี๋ยวพี่จะสามารถส่งกระแสนะเข้ามือป๊อปได้เลยนะป๊อปมันเป็นแบบนี้ป๊อปจะ กระแสอะไร คือนึกออกไหมมันต้องทำไงมันถึงจะเห็นไงนึกออกไหมอะดังนั้นถ้ามัวแต่สงสัยนะคะมันเป็นหนึ่งใน ข้อที่จะขวางกั้นไม่ให้เราก้าวเข้าไปสู่ความสุขนะคะเขาเรียกว่าวิจิกิจฉานะคะเป็นภาษาบาลีแปลว่าความลังเลสงสัยถ้าขออนุญาตหยุดความเป็นมนุษย์เอ๊ะไว้ก่อนแล้วปฏิบัติ70ใน10 20 70นะคะปฏิบัติไปก่อนแล้วเดี๋ยวอ๋อมันเป็นแบบนี้อ๋อแต่ถ้าเกิดสงสัยจริงๆแล้วก็ไม่ได้แล้วอันนี้งงมากเจอแบบนี้ต้องยังไงก็เรียนถามพระอาจารย์ได้นะคะได้ค่ะเงินค่ะ
ขออนุโมทนาค่ะ